เรื่องของกัญชาเรื่องของกัญชงหลังจากปลดล็อกมาแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาบางคนบอกว่าเรารู้เรื่องเป็นอย่างดีเลยสำหรับกัญชากัญชงแต่เอาเข้าจริงๆอ้าวเราก็กลับไม่รู้ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะยิ่งในตอนนี้เริ่มจะเห็นข่าวเข้ามาแล้วเหมือนกันว่าคนที่ใช้กัญชาอาจจะทานนะคะในลักษณะต่างๆมากมายเริ่มเกิดผลกระทบคุณหมอเองก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างเราเราเองจะปลูกกันอย่างไรอะไรที่ถูกต้องอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้อะไรจะต้องขออนุญาตเดี๋ยววันนี้ทุกเรื่องราวทุกข้อมูลที่คุณผู้ชมสงสัยเดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้วันนี้เลยนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากหนึ่งท่านค่ะจะได้พูดคุยไขทุกข้อสงสัยทุกความที่หลายคนบอกว่ายังงงๆอยู่เกี่ยวกับกัญชากัญชงนะคะต้อนรับนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่าค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายพร้อมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบซูมจากเชียงรายเลยนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอนะคะด้วยภารกิจที่ที่เยอะช่วงนี้ก็สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ
ครับผมด้วยความยินดีครับผม
ค่ะคุณหมอคะประเด็นประเด็นใหญ่เลยในช่วงนี้ไม่พูดไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องของการปลดล็อกกัญชาแล้วก็กัญชงที่ผ่านมาเพราะอยู่ในกระแสตลอดพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจมากๆนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่บางคนบอกไกลตัวแต่ตอนนี้เนี่ยมาใกล้ตัวเราแล้วหลังจากที่มีการปลดล็อกไปถามคุณหมอเลยก็แล้วกันอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้อะไรที่จะต้องขออนุญาตบ้างคะ
ครับกลับเรียนกลับเรียนท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็กลับเรียนท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับเรื่อง
ค่ะ
ของกัญชงกัญชาเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะครับในส่วนของผมเองซึ่งเป็นสำนักงานสาธารณสุข เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคแล้วก็โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มงานแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ต้องพยายามกำกับติดตามดูแลนะครับโดยโดยเฉพาะเรื่องของความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับนั้นหลังจากปลดล็อกกัญชาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของกัญชาทางการแพทย์เนี่ยนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดก็คงจะได้พูดคุยกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากปลดล็อกแล้วทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องขออนุญาตอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
มันมีค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับสิ่งที่ทำได้นะครับก็คือปลูกนะครับปลูกโดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือพี่น้องประชาชน แจ้งข้อมูลผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันปลูกกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินการโดยสี่วัตถุประสงค์คือใช้เพื่อดูแลสุขภาพใช้เพื่อดูแลผู้ป่วยทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านแล้วก็ใช้เพื่อเชิงพาณิชย์แล้วก็ใช้เพื่อการวิจัยครับผม
อืม
อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับอันที่สองก็คงจะต้องเป็นการขายส่วนของพืชกัญชากัญชงโดยไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับยกเว้นเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ต้องขออนุญาตตามพรบกักพืชพศสองห้าศูนย์เจ็ดและพรบพันธุ์พืชพศสองห้าหนึ่งแปด
ค่ะ ค่ะ
ณสำนักควบคุมพืชและวัสดุทางการเกษตรนะครับ อันที่สามก็คงจะสิ่งที่ทำได้ก็คือขายสารสกัด ที เอช ซี นะครับซึ่งมีความเข้มข้นน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อันที่ห้าอันที่สี่ก็คงจะต้องเป็นการครอบครองทุกส่วนของพืชกัญชงกัญชาได้ไม่จำกัดจำนวนต้นแต่ต้องมี สารสกัดที่ ที เอช ซี ที่ต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดสองศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับครับผม สำหรับในส่วนของสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับก็คงจะต้องห้ามนำเข้าพืชกัญชากัญชงยกเว้นเมล็ดพันธุ์ตามพรบพันธุ์พืชปีสองห้าหนึ่งแปดและพรบกักพืชปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
ค่ะ
ที่กำกับดูแลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ห้ามนำเข้าพืชกัญชากัญชงเพื่อเป็นวัตถุดิบของเครื่องสำอางและอาหารแต่กรณีที่นำผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ห้ามนำเข้าสารสกัดกัญชากัญชงยกเว้นเพื่อการศึกษาวิจัยกรณีเป็นหน่วยงานรัฐหรือประโยชน์ทางการแพทย์ สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือใช้กัญชาแล้วห้ามขับรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามสูบกัญชาในที่สาธารณะห้ามสูบกัญชาแบบมวนเพราะไม่มีอากรสแตมป์นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ห้ามครอบครองสารสกัด ที เอช ซี ที่มีความเข้มข้นเกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีใบอนุญาตหรือไม่มีใบสั่งแพทย์แล้วก็ไม่มีผ่านการรับรองโดยอย.นะครับหรือสารสกัดจากนอกประเทศนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสิ่งที่ต้องขออนุญาตนะครับก็คือการขออนุญาตสกัดนะครับช่อดอกใบกิ่งก้านลำต้นนะครับโดยขออนุญาตผลิตตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะ
ค่ะ
การนำเข้าเมล็ดพันธุ์ต้องขออนุญาตตามพรบพันธุ์พืชปีสองห้าหนึ่งแปดพรบกักพืชปีสองห้าศูนย์เจ็ดที่กำกับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การนำเข้าสารสกัดเพื่อการวิจัยเพื่อประโยชน์ในราชการเท่านั้นโดยให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับการผลิตนำเข้าส่งออกขายผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรอาหารและเครื่องสำอางที่มีกัญชากัญชงหรือสารสกัดพืชกัญชากัญชงเป็นส่วนประกอบการขออนุญาตให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยยาผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาหารและเครื่องสำอางแล้วแต่กรณีที่เราจะขออนุญาตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการขายเมล็ดพันธุ์และกิ่งพันธุ์ต้องขออนุญาตตามพรบกักพืช
ค่ะ
สองห้าศูนย์เจ็ดและพรบพันธุ์พืชสองห้าศูนย์แปด สองห้าหนึ่งแปดนะสำนักควบคุมพืชและวัสดุทางการเกษตรนะสุดท้ายนะครับที่จะต้องขออนุญาตก็คือ การขายสารสกัด ที เอช ซี ซึ่งมีปริมาณความเข้มข้นเกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีใบอนุญาตจำหน่ายยาเสพติดให้โทษผู้ที่ซื้อจะต้องมีใบอนุญาตเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลจาก กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสำนักงานสาธารณสุขทุกแห่งที่จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วรายละเอียดต่างๆค่อนข้างละเอียดแล้วก็
ครับ
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคุณหมอเนาะ
ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่าหลังจากที่ปลดล็อกมาคือหลายคนบอกว่าเราต้องศึกษาดีๆนะโดยเฉพาะบางบางท่านที่บอกว่าโอ้โหเราจะมาแบบเอาจริงเอาจังเรื่องของกัญชากัญชงอาจจะด้วยเรื่องของพาณิชย์เรื่องของการนำมาประกอบเป็นอาหารการจำหน่ายเครื่องสำอางอะไรต่างๆยิ่งจะต้องอ่าเรียนรู้นะคะแล้วก็ศึกษารายละเอียดค่อนข้างมาก เหมือนที่คุณหมอได้บอกว่าในเรื่องที่เราอาจจะทำไม่ได้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของการนำเข้าต่างๆ อันนี้ถามเพิ่มเติมเป็นความรู้ค่ะคุณหมอ
ครับผมครับ
แล้วอาสิ่งที่ที่เขาบอกว่าห้ามนำเข้าแสดงว่าอย่างอย่างกัญชาในต่างประเทศ เขาจะ มีอะไรที่มันแตกต่างจากของบ้านเราไหมคะ หรือว่ามันเป็นแค่เพียงกฎหมายเรื่องของการนำเข้าเท่านั้นเอง
อันนี้จะเป็นกฎหมายของทางทางกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็ทาง
อืม
ทางพรบพรบเกี่ยวกับยาเสพติดของสาธารณสุขนะครับซึ่งน่าจะเป็นความกังวลข้อห่วงใยเรื่องปริมาณสาร ที เอช ซี ที่มีความเข้มข้นสูงมากกว่านะครับ
ค่ะนะคะก็ก็ต้องก็ต้องดูแลแล้วก็ควบคุมในเรื่องนั้นด้วย กลับมาที่พวกเรากันหน่อยนะคะ สิ่งที่เราทำได้เลยหลังจากที่ปลดล็อกไปเรียบร้อยค่ะคุณหมอ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจดแจ้งได้นะคะเหมือนเป็นการไปลงทะเบียนไปจดแจ้งกันก่อนเนี่ยแหละนะคะ
ครับผม
ก็ไม่ต้องขออนุญาตเป็นเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรขนาดนั้น แต่ขอความร่วมมือว่าให้ไปจดแจ้ง อ่าทราบว่าในเรื่องของการจดแจ้งหรือว่าแจ้งเข้าไปเนี่ยข้อมูลทั้งหมดจะไปรวมอยู่เป็นแบบเหมือนเป็นศูนย์ศูนย์กลางที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับข้อมูลทั้งหมดที่จดแจ้งผ่านเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันปลูกกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ณวันที่ สิบสอง มิถุนายนข้อมูลทั้งหมดจะไปอยู่ที่อย.โดยตรงนะครับ
อื ม
แต่ได้รับรายงานเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้ก็มีผู้ให้ความสนใจนะครับที่เข้าไปใช้งานในแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ตัวนี้เป็นจำนวนถึง สามสิบสาม ล้านครั้งด้วยกันนะครับ
โอ้
การลงทะเบียนจดแจ้งการปลูกกัญชงกัญชากว่า หกแสนเจ็ดหมื่น คนโดยแบ่งออกเป็นกัญชา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน คนนะครับ เก้าพัน ใบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กัญชงอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย ใบนะครับ โดยในจังหวัดเชียงรายพบว่ามีการจดแจ้งทั้งหมดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ใบนะครับโดยแบ่งวัตถุประสงค์เพื่อสุขภาพถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กับ หกสิบห้า ใบ เพื่อการเพื่อทางการแพทย์แผนไทยอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสาม หนึ่งพันสามร้อยสาม ใบ แล้วก็เพื่อเชิงพาณิชย์ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ใบ แล้วก็เพื่อการวิจัยอยู่ สาม ใบด้วยกันนะครับสำหรับการสอบถามของประชาชนเชียงชาวจังหวัดเชียงรายมายังสำนักงานสาธารณสุขเชียงรายนะครับก็มีการสอบถามให้ความสนใจเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับหลากหลายช่องทางทั้งทางโทรศัพท์ทางไลน์ของกลุ่มงานนะครับคปส
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาติดต่อโดยตรงที่สำนักงานครับผม
ค่ะนะคะก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วคุณหมอคะสอบถามเป็นความรู้เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าจำนวนสถิติจำนวนผู้ที่ไปจดแจ้งค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณหมอเห็นคุณหมอเรียกว่าเป็นใบใบอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหลายคนเข้าใจว่ามันน่าจะมีการจดแจ้งเป็นแบบกี่ต้นใช่ไหมคะ
ผมครับผม
กี่แต่แต่อันนี้คืออย่างกัญชาเรานับเป็นใบๆเลยเหรอคะ
หมายถึงว่าใบใบที่เป็นใบอนุญาตครับขอโทษทีครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะอ๋อเป็นใบอนุญาต
ใบอนุญาตไม่ได้ใบกัญชาใบกัญชาจะมีห้าใบหกใบด้วยกันนะครับครับ
อ๋อได้ได้ทั้งหมดเลยก็เป็นอ๋อจำนวนใบอนุญาตก็คือเหมือนเทียบ
จำนวนใบอนุญาตทั้งหมดที่ทางอย.ได้ อนุมัติออกไปครับ
ค่ะอย่างคนหนึ่งนี่เราขอได้ใบเดียวเลยไหมคะ
ก็น่าน่าจะเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งใบอนุญาตมากกว่านะครับครับแล้วก็ครอบครัวต่อหนึ่งใบอนุญาตก็ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับเพื่อการใช้ประโยชน์ภายภายในของกันเองครับ
ค่ะนะ ค่ะ เห็นมันมีอยู่ข้อมูลหนึ่งใช่ไหมคะไม่ใช่ข้อมูลก็เป็นสิ่งที่ที่ที่กำหนดมาอยู่แล้วอย่างสาร ที เอช ซี เองเนี่ยบอกว่าต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ถ้าเกินแล้วก็ยังจะเป็นในส่วนของยาเสพติดอยู่คุณหมอช่วยเล่าถึงสารสกัดตัวนี้ให้เราได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ต้องขอนำเรียน ผู้ฟังทางบ้านอย่างนี้ครับตัวสารสกัด ที เอช ซี นะครับโดยย่อมาจาก เตตราไฮโดรคานาบินอยด์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มสารแคนาบินอยด์ นะครับที่มีข้อมูลใช้ทางการแพทย์อยู่แล้วนะครับซึ่งสารตัวนี้จะอยู่ใน ในกัญชานะครับ กิ่งก้านใบต้นลำต้นดอกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมีปริมาณที่แตกต่างกันไปตามตามแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งในการใช้ในขณะที่เหมาะสมนะครับตัวสารตัวนี้นะครับจะช่วยลดอาการปวดลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการคลื่นไส้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีคุณแล้วก็มีทางที่เป็นทางเขาเรียกว่าเป็นผลข้างเคียงของเขานะครับหากได้รับปริมาณที่สูงนะครับทำให้มีอาการเมาเคลิ้มใจสั่นหน้ามืดนะครับเห็นภาพหลอนรบกวนการรับรู้การตัดสินใจและความจำนะครับมีผลต่อการพัฒนาในด้านลบของสมองที่เจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับโดยเฉพาะสมองของเด็กนะครับนอกจากนั้นการใช้สาร
ค่ะ
ที เอช ซี ที่มีขนาดสูงสม่ำเสมอทำให้เกิดภาวะดื้อต่อสารนะครับทำให้ต้องเพิ่มปริมาณและขนาด ในการที่จะให้ผลเท่าเดิมนะครับทำให้ก่อให้เกิดการติดได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางองค์การอนามัยโลกยังจัดสาร ที เอช ซี นะครับเป็นสารเสพติดประเภทที่หนึ่งอยู่
ค่ะ อื
ซึ่งมีโอกาสเสพติดนะครับและมีโอกาสนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
ม
แต่ก็ยังมีประโยชน์ในทางการแพทย์อย่างที่ผมได้นำเรียนไปในปริมาณความเข้มข้นที่เหมาะสมนะครับซึ่งขณะขณะเดียวกันสาร สาร ซี บี ดี เนี่ยมันเป็นสารที่ไม่ใช่ยาเสพติดนี่ก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นตัว ที เอช ซี ก่อนไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ๋อ สาร ที เอช ซี ก็คือมีอยู่ในกัญชา แล้วก็ต้องเป็นปริมาณที่มากมันถึงจะมีผลนะคะ
ครับ
มีผล คือมันมีทั้งมีทั้งดีแหละที่มาช่วย แล้วถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายของเราเหมือนกัน
ครับ
มีอาการเมา มีอาการเคลิ้มใจสั่น บางคนใจเต้นเร็ว หรือว่าเต้นช้าอะไรทุกๆอย่างมันมีผลทั้งหมดเลยคุณหมอคะ
ครับ
แต่บางคนบอกว่าพอเรารู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ที่คุณหมอบอกว่าปริมาณที่เหมาะสม อย่างบางคนบอกว่าเราไปตามร้านนะคะคุณหมอเราก็เห็นเครื่องดื่มเนาะเขาก็บอกแล้วว่าเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากกัญชา ซึ่งเราก็ไม่รู้ปริมาณเขาสักเท่าไหร่
ครับ
หรือว่าการที่เรานำมาประกอบอะไรอาหารอะไรต่างๆเนี่ยอีปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันมันจะวัดจากยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอคะ
ก็อย่างที่บอกไว้นะครับในการครอบครองนะครับก็คงจะมีการครอบครองได้ที่มีความเข้มข้นนะครับไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะมีการผลิตอาหารหมายถึงว่าเครื่องดื่มหรืออาหารที่เป็นในลักษณะผลิตเป็นโรงงานก็ต้องมีการจดแจ้งนะครับขออนุญาตนะครับแล้วก็มีการตรวจวัดปริมาณสารที่อยู่ภายในนั้นให้ชัดเจน
ค่ะ อืม
ที เอช ซี ที่อยู่ภายในนั้นให้ชัดเจนนะครับแต่การนำมาปรุงอาหารเนี่ยนะครับตามข้อแนะนำของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ
ค่ะ
ปริมาณการบริโภคในหนึ่งจาน ต้องปรุงอาหารมากที่สุดไม่เกินห้าใบกัญชานะครับ
ห้าใบกัญชา
ครับส่วนสถาบันกัญชาผมส่วนสถาบันกัญชาก็แนะนำว่าการมาปรุงอาหารโดยผ่านความร้อนตามภูมิปัญญาให้ใช้ได้วันละ ห้าถึงแปด ใบโดยแนะนำให้เริ่มในขนาดต่ำๆคือปริมาณครึ่งใบต่อวันนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ที่ได้ผมได้พอจะมีรับทราบข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เขาจะเป็น
ค่ะ อืม
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะคือมันอันตรายซึ่งซึ่งแต่ละคนเองเนี่ยก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะคุณหมอ
ต้องครับ
คือคือบางคนทานในปริมาณเท่าๆกันคนนี้อาจจะจะอาจจะได้ไม่ได้มีผลอะไรแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกแล้วบางคนเริ่มมีอาการแล้วซึ่งแต่ละคนแตกต่างกันเราควรจะต้อง สังเกตอาการแล้วก็พิจารณาตัวของเราเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นกัญชาที่อยู่ในอาหารและเครื่องดื่มหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆผู้บริโภคควรจะต้องสอบถามร้านค้าในเรื่องของปริมาณและความเข้มข้นก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารเองก็ควรประกาศแจ้งหากมีการใช้ส่วนผสมของกัญชานะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผู้บริโภคนะครับพบความผิดปกติของร่างกายอย่างรุนแรงก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะครับอันนี้ก็ ครับผมแล้วก็หากพบร้านอาหารที่ที่มีการใช้สาร ที เอช ซี โดยไม่แจ้งผู้บริโภคควรเก็บรายละเอียดบรรจุภัณฑ์ชื่อร้านแล้วก็ติดต่อสายด่วนของงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการปลดล็อกครั้งนี้เองเนี่ยเหมือนที่คุณหมอบอกสี่ข้อในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเชิงพาณิชย์แล้วก็เชิงวิจัยไม่เน้นไปในเรื่องของนันทนาการสันทนาการอะไรเลยถูกไหมคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคน
ครับ สันทนาการยังไม่นะครับครับผม
หลายๆคนกังวลเหมือนกันถ้าพูดถึงนะตอนนี้ในวงการแพทย์ค่ะคุณหมอได้นำกัญชากัญชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรามาใช้ตรงไหนส่วนไหนบ้างในเรื่องของวงการแพทย์คะ
ครับ ครับ ครับมันก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีสูตรยาอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันจะขออนุญาตนำเรียนว่าในกลุ่มโรคนะครับผลิตภัณฑ์กัญชา
ค่ะ
ที่ทางการแพทย์ใช้และมีประโยชน์นะครับเนื่องจากมีหลักฐานทางวิชาการที่ได้รองรับอยู่แล้วนะครับก็ได้แก่นะครับภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากผู้ที่ได้รับ เคมีบำบัดนะครับอันที่สองก็คงจะเป็นโรคลมชักที่รักษายากหรือโรคลมชักที่ดื้อต่อยารักษานะครับ
อืม ค่ะ
อันที่สามก็เป็นโรคที่มีภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นภาวะปวดปวดปลายประสาทนะครับอันที่ห้าจะเป็นภาวะเบื่ออาหารในผู้ป่วยเอดส์หรือ เอช ไอ วี ที่มีน้ำหนักตัวน้อยนะครับอันที่หกก็คงจะสำคัญเลยนะครับเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วย หรือผู้ที่มีการรักษาแบบประคับประคองหรือผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิตนะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจผู้รักเป็นผู้รักษาแนวทางการรักษาที่อยู่ภายใต้ขอบเขตการดูแลของแพทย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มโรคหกกลุ่มโรคหลักๆที่มีหลักฐานทางวิชาการชัดเจนว่าได้ผลนะครับสำหรับอีกสี่กลุ่มโรคนะครับที่เป็น ผลิตภัณฑ์ทางกัญชาทางการแพทย์นะครับที่น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ในการควบคุมอาการก็จะเป็นกลุ่มโรคพาร์กินสันอัลไซเมอร์โรควิตกกังวลทั่วไปแล้วก็เรื่องของปลายประสาทอักเสบนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มโรคที่อาจจะต้องอาศัยข้อมูลหลักฐานทางการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในอนาคตต่อไปนะครับ
อืมอืม ค่ะ
สำหรับสำหรับตัวยาที่มีการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็จะมีสามกลุ่มด้วยกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีสูตร ที เอช ซี สูงนะฮะก็จะใช้กลุ่มนี้ในการที่จะ รักษาภาวะคลื่นไส้จากยาเคมีบำบัดผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายผู้ป่วยเอดส์อัลไซเมอร์แล้วก็ผู้ป่วยที่มีภาวะปวดประสาทนะครับสูตร ที เอช ซี กับ ซี บี ดี หนึ่งต่อหนึ่งก็จะใช้ในเรื่องของการแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนจากยาเคมีบำบัดภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งนะครับ สูตร ซี บี ดี สูงก็จะวิจัยเห็นชัดเจนแล้วว่าจะแก้อาการลมชักในเด็กได้ดีนะครับสำหรับตำรับตำรายาแพทย์แผนไทยซึ่งกลุ่มแพทย์แผนไทยได้ใช้อยู่นะครับก็จะเป็นกลุ่มยาสุขไสยาสน์ซึ่งช่วยให้นอนหลับเจริญอาหารยาทำลายพระสุเมนแก้จุกเสียดลมปะทะอกนะครับ ตำรับทิพยาที่คุณแก้จุกเสียดปวดเมื่อยตามร่างกายกินอาหารไม่รู้รสนะครับ สำหรับตำรับยาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนังก็แก้โรคริดสีดวงทวารหนักและรักษาโรคผิวหนังได้เช่นโรคเรื้อนกวางหรือสะเก็ดเงินที่เรารับทราบกัน
อืม
แล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับจากจากจากสารสกัดแล้วก็จากตัวกัญชาเองนะครับที่ทางแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยได้นำมาใช้เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ค่ะใช้ไปให้ถูกต้องมันมันก็มีประโยชน์นะคะมันก็เป็นผลดีมากจริงๆแต่ก็ห่วงสำหรับใครที่ที่อาจจะนำไปใช้ผิดผิดประเภทแล้วก็ใช้แบบไม่ถูกต้องนะคะพูดถึงนะตอนนี้พอหลังจากที่ปลดล็อกมาแล้วคุณหมอคะบรรยากาศมันก็โอ้โหหลายคนก็บอกมันคึกคักจริงๆนะมันเป็นการกระตุ้นในเรื่องของเชิงพาณิชย์กระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมาได้เราก็จะเห็นเลยว่าทันทีทันใดก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเยอะมากเลยในท้องตลาดนะคะที่เกี่ยวข้องกับกัญชาเนี่ยแหละมีส่วนผสมของกัญชาบ้างหรือว่าอะไรต่างๆสารพัดเลยเราในฐานะผู้บริโภคในฐานะประชาชนทั่วไปอาจจะเกิดอยากรู้อยากลองอยากใช้ต่างๆเรามีวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาเหล่านี้อย่างไรให้ปลอดภัยคะคุณหมอ
ครับการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาให้ปลอดภัย ก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่สี่กลุ่มใหญ่ด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ยานะครับก็ให้ขอให้ประชาชนพวกเราเนี่ยได้ใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเพิ่มขนาดยาเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็ให้ใช้ตามข้อแนะนำแต่ละตำรับที่ระบุในฉลากผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการร่างประกาศเกี่ยวกับการขออนุญาตใช้ผลิตภัณฑ์อยู่นะครับเรื่องของอาหารนะครับก็มีข้อความคำเตือน นะครับเรื่องของเด็กสตรีเด็กสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรไม่ควรจะรับประทานนะครับหากมีอาการผิดปกตินะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีอาการ ใจสั่นนะครับง่วงนอนปากแห้ง
ค่ะ อืม
วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนก็ควรจะต้องหยุดทันทีนะครับ ผู้ที่แพ้หรือไวต่อสาร ที เอช ซี นะครับก็ควรระวังในการรับประทานอาหารเหล่านี้นะครับอาจเกิดให้เกิดการง่วงซึมได้อันนี้สำคัญนะครับควรจะหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ
อืม
หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลนะครับฉลากที่ดีอาหารที่ดีก็ควรจะต้องมีการแสดง ปริมาณสาร ที เอช ซี นะครับไม่เกิน หนึ่งจุดหก มิลลิกรัมต่อหน่วยบรรจุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ควรจะบริโภคเกินวันละสองหน่วยบรรจุนะครับ อันนี้ก็จะเข้าใจยากนิดนึงแต่แต่เดี๋ยวก็จะมีการทำอินโฟกราฟิกให้ง่ายขึ้นนะครับที่จะสื่อสารต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คำว่ากัญชากัญชงก็คือชื่อส่วนของกัญชากัญชงที่ใช้เป็นส่วนประกอบ อาหารเป็นส่วนหนึ่งของชื่ออาหารหรือการกำกับอาหารนะครับก็ ก็ก็ต้องก็ต้องแจ้งใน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 การประกอบอาหารต่างๆเช่นคุกกี้กัญชาอะไรนะครับครับผม
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับก็จะต้องมีรูปแบบของ
ค่ะก็
น้ำมันหรือรูปแบบแคปซูลนิ่มนะครับอันนี้ห้ามรับประทาน ผลิตภัณฑ์อาจจะก่อให้เกิดการแพ้ได้นะครับ ก็หากใช้แล้วมีความผิดปกติก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับรูปแบบอื่นนะครับจะต้องแจ้งคำเตือนก็คือผลิตภัณฑ์อาจก่อให้เกิดการแพ้ได้หากใช้แล้วผิดปกติก็หยุดใช้ปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรครับผม
ค่ะ
ก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะคะ คุณหมอว่าถ้าเกิดว่าเราอาจจะประเมินตัวเองยังไม่ได้ว่าเราสามารถที่จะทานกัญชาได้มากน้อยขนาดไหน แต่พอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมถามเข้ามาถ้าเรามีอาการในเบื้องต้น อย่างอาการ รู้สึกว่าเราจะใจสั่นหรือมีอาการเมาเคลิ้มอะไรต่างๆเนี่ยเรามีวิธีแก้ เรามีวิธีแบบ แก้ไขในเบื้องต้นก่อนไหมคะ
อันดับแรกก็คงจะต้องหยุดหยุดใช้
หยุดทานไปเลย
ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น
อืม
นะครับอันที่สองก็คงจะต้องรีบเข้าไปปรึกษานะครับคุณหมอหรือเภสัชกรที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับคุณหมอในโรงพยาบาลรัฐ ทุกแห่งนะครับก็จะได้ผ่านรับการอบรมนะครับเรื่องของการใช้สารสกัดจากกัญชานะครับโดยเฉพาะ ที เอช ซี นะครับแล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของพวกเราเองเนี่ยก็มีความรู้องค์ความรู้ตรงนี้อยู่ก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะครับแล้วก็เข้าไปประเมินอาการก่อนเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วนะคะ คุณหมอนะคะ เสียชีวิตแล้วด้วยเหมือนกันจากกัญชาเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลด้วยก็มีก็แสดงว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นอันตรายเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบไม่ถูกต้อง เชื่อมต่อกันมาจนถึงพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้สามารถที่จะปลูกกี่ต้นก็ได้นะคะ ที่บ้านของเรา เพราะว่าก็แค่ไปจดแจ้งเท่านั้นเอง บางคนบอกว่าเราปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นยามาปรุงยาทานเอง ทานเข้าไปในร่างกายของเราหรือแม้แต่เอามาปรุงทำอาหารตรงนี้เองเนี่ยคุณหมอมีข้อระวังหรือว่าคำแนะนำอะไรอยากบอกพวกเราไหมคะ
สำหรับข้อแนะนำเลยนะครับก็คงจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการใช้กัญชาและผลิตภัณฑ์จากกัญชานะครับเด็กและวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับทางกรมการแพทย์ออกมาแล้วว่าจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาทักษะและก็สมองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับอันที่สองก็คงจะต้องเป็นสตรีมีครรภ์และแม่ผู้ให้นมบุตรนะครับก็จะมีผลเสียต่อเด็กในครรภ์แล้วก็ทารกที่ดื่มนมแม่นะครับอันสุดท้ายก็คงจะต้องมีโรคผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดต่างๆเนี่ยนะครับก็คงจะต้องระวังนิดนึงเนื่องจากมีหลักฐานทางการแพทย์ว่าว่ามีคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ
อืม
ซึ่งใช้ยา กันเลือดแข็งตัวอยู่นะครับมาขอใช้น้ำมันกัญชาในคลินิกกัญชาแล้วก็ทางคุณหมอก็มีการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ไม่ให้ใช้กันนะครับภาษาบ้านๆเราว่ายามันจะตีกันนะครับคือมันอาจจะต้องทำสารสกัด
ค่ะ
ที เอช ซี ตัวนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพยาหลักที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันลดถอยลงไปนะเพราะฉะนั้นคนไข้รายนี้ไปใช้น้ำมันกัญชาเองนะครับไปหาใช้เองนะครับก็ทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์ในที่สุดในตอนนี้นะครับก็เป็นผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เป็นเด็กวัยรุ่นสตรีมีครรภ์และแม่ให้นมบุตรผู้ที่มีโรคประจำตัวสามกลุ่มนี้จะต้องปรึกษาคุณหมอนะครับหรือคุณหมอแผนไทยนะครับอย่างถ่องแท้อย่างอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อที่จะให้วิเคราะห์ว่าสามารถใช้ยา
อืม
เหล่านี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะอย่างการนำนำใบกัญชามาทำอาหารอย่างเงี้ยบางคนเอามาใส่ในไข่เจียว เอามาใส่ในต้ม แกงหรืออะไรต่างๆเนี่ยด้วยปริมาณแค่ใบสองใบหรือครึ่งใบอะไรก่อนเนี่ย อันนี้มันจะ มันมันถือว่ามีปริมาณน้อยแล้วก็ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อเราไหมคะ
ก็ถ้าจะใช้แบบนั้นก็คงจะต้องเริ่มในปริมาณน้อยๆก่อนนะครับครึ่งใบหนึ่งใบก่อนนะครับ
อืม
ค่อยๆอาจจะบอกว่าเพิ่มปริมาณก็ไม่ดีนะก็ค่อยๆใช้เพื่อที่จะดูทดสอบตัวเองว่าเนื่องจาก
<laughs> ค่ะ
จะบอกว่าแต่ละต้นแต่ละใบแต่ละช่อดอกเนี่ยมีปริมาณ มีเขาเรียกว่ามีปริมาณ ที เอช ซี ที่มันแตกต่างกันไป
อ๋อ
ซึ่ง แต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เท่ากันแต่ละต้นก็ไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าใส่ครึ่งใบเลยหรือใส่หนึ่งใบเลยมันก็บอกไม่ได้ต้องต้องค่อยๆนะครับใช้ปริมาณน้อยๆก่อนนะครับ
ค่ะ อืมใบแก่ใบอ่อนอะไรก็ต่างกันอุ้ยคุณหมอพูดนี่เป็นประโยชน์เลยค่ะว่าแต่ละใบแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์แต่ละช่อดอกก็มีปริมาณสารที่ที่ไม่เท่ากันอีกเออเราจะไปกำหนดว่าสองใบสามใบเออแบบนี้ก็ไม่ได้จริงๆนะคะอาจจะต้องดูดูดูตัวเราจริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไปทดลองมากนะคุณหมอเนาะนะคะบางคนอุ้ยอยากรู้ตัวเองเราจะทานไปได้แค่ไหนชิมอันนั้นซิลองอันนั้นซิโหเป็นอันตรายเหมือนกันนะคะเห็นหลายคนก็ก็เกิดเกิดผลกระทบต่อร่างกายแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมถามเข้ามานิดนึงค่ะว่าอย่างอย่างเราทานอาจจะเป็นกัญชาที่อยู่ในอาหารอยู่ในเครื่องดื่มหรือว่าเรามาปรุงเป็นอาหารต่างๆมันมันมันอยู่ในร่างกายของเราได้ได้นานแค่ไหนคะคุณหมอ
ครับ ครับ ตัวนี้ปกติมันก็ถูกขับออกไป ทาง ทางตับอยู่
ปัสสาวะอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทางตับนะครับก็ปกติถ้าเราไม่ทานต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานมันก็จะไม่เกิดการสะสมอยู่แล้วครับ
ค่ะนะคะก็ก็สบายใจได้ส่วนหนึ่งเนาะว่ามันไม่ได้สะสมอยู่ในร่างกายแบบนั้นก็อาจจะขับออกมาได้ตามปกติเนี่ยนะคะหลังจากปลดล็อกไปแล้วคือบางคนก็ลุ้นกันเหมือนกันว่าจะเกิดผลอะไรหรือเปล่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ในฐานะที่คุณหมอเองก็อยู่ในวงการแพทย์เองหลังจากตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาเริ่มรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงหรือกังวลในเรื่องไหนไหมคะ
ก็ในเรื่องของกัญชาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านไปว่าที่มันจะเป็นตัวกัญชาเนี่ยมันมันไม่เป็นประเด็นเท่าสาร ที เอช ซีซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นส่วนประกอบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนประกอบต่างๆของต้นกัญชาเลยนะครับ แล้วก็การสูบโดยตรงหรือการที่เราไม่สามารถกำหนดปริมาณได้ในการใช้สัดส่วน ที เอช ซี ที่มีปริมาณสูงเกินไปเนี่ยจะมีผลกระทบต่อจิตและประสาทนะครับเรามีโอกาสเสพติดได้ในในอนาคตนะครับซึ่งซึ่งอาจจะต้องใช้ช่องทางการสื่อสารถึงผลสีผลดีแล้วก็ผลกระทบในภาพเชิงทั้งสื่อมวลชนเองก็ดีหรือในเชิงการแพทย์เองก็ดีให้ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในระยะเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่เรามีการปลดล็อกกัญชาครับผม
อืม ค่ะ ค่ะก็เป็นห่วง
ทางกระทรวงเองก็มีการพยายามจะที่จะที่จะสื่อสารทั้งสองด้านออกไปครับผม
ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนนะคะคุณหมอเพราะเขาอาจจะเป็นกลุ่มที่อยากรู้อยากลองก็อาจจะแบบมากเกินไปอาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปสักนิดนึงเอามาใช้ในเรื่องของนันทนาการสันทนาการไปแบบนั้นก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่นะคะทิ้งท้ายคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงเรื่องนี้ให้กับพวกเราไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้ผู้ชมทางบ้านนะครับพยายามติดตามเรื่องของ ข้อดีนะครับสิ่งที่สามารถใช้ได้ในเรื่องของกัญชาในการรักษาโรคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นการเฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะครับการที่ต้องเข้าไปปรึกษาแพทย์นะครับสิ่งที่สิ่งที่สำคัญก็คือพยายามสื่อสารในวงกว้างนะครับว่ากัญชาก็มีประโยชน์แล้วก็มีผล ข้างเคียงอยู่นะครับหากเราใช้ไม่ถูกต้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในวงการแพทย์นะครับก็ถือว่าเราสามารถใช้นะครับประโยชน์จากการรักษาจากกัญชาเนี่ยนะครับให้เป็นประโยชน์ในการรักษาโรคต่างๆได้อย่างที่ผมได้นำเรียนพวกเราไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมครับ
ค่ะนะคะใช้ให้ถูกต้องก็จะเป็นประโยชน์นะคะมีทั้งสองด้านเสมอนะคะทราบว่าที่เชียงรายจะมีการจัดงานด้วยน่าจะเป็นประมาณเดือนหน้าไหมคะ
ครับ ที่สิบสองถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับผมที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับผม
ค่ะก็จะเป็นงานเกี่ยวกับกัญชาโดยเฉพาะเลยนะคะคุณหมอ
เป็นมหกรรมกัญชาทางการแพทย์และเศรษฐกิจครับก็จะมีนิทรรศการมีบูธนะครับทางวิชาการต่างๆนะครับ ที่จะให้พวกเราได้มาศึกษาดูงานได้นะครับว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับในเรื่องของกัญชาแล้วก็มีเวทีเสวนาต่างๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายนะครับข้อห่วงใยทางการแพทย์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็สามวันมีความเข้มข้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็เดี๋ยวยังไงใกล้ๆถึงวันจัดงานก็คงจะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งมาพูดเชิญชวนประชาสัมพันธ์การจัดงานในครั้งนี้นะคะ
เป็นภาคเหนือ ด้วยความยินดีครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ